ลุงพลหลุดปากเผยทนายตั้มเรียกค่าว่าความ 3 ล้าน ตอนทำคดีของน้องชมพู่ ลุงพลเผยกลุ่ม FC บอก ทนายตั้ม ษิทรา เรียกค่าว่าความตอนทำคดีน้องชมพู่ 3 ล้าน ส่วนค่ากินและค่าที่พัก ลุงจ่ายเองทั้งหมด เรียกว่าตอนนี้ชื่อของทนายตั้ม ษิทรา เบี้ยบังเกิด กำลังเป็นประเด็นร้อนที่ถูกจับตามอง โดยก่อนหน้านี้ ทนายอั๋น ภัทรพงศ์ ศุภักษร ได้ออกมาเผยหลักฐานที่อ้างว่าเป็นสลิปที่แฟนคลับของลุงพลที่อยู่ต่างประเทศ โอนเงินมาช่วยเหลือเรื่องคดีลุงพล 500,000 บาท คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เข้าบัญชีมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเพื่อเยาวชนและสังคมของทนายตั้มซึ่งต่อมาทางด้านทนายตั้มได้ออกมาเคลียร์ชัดว่าเรื่อง FC ลุงพลโอนเงินให้ 500,000 บาท เป็นเรื่องแต่งขึ้น ผมเคยเอาสมุดบัญชีแจงไปรอบหนึ่งแล้ว ตอนมีดราม่าครั้งก่อน สลิปก็ปลอมมา เงินในบัญชีมูลนิธิยังมีไม่เกิน 250,000 บาทเลย ผมไม่ใช่คนพูดกลับไปกลับมา อะไรจริงก็บอกว่าจริง อันไหนข่าวปลอมก็บอกว่าปลอม ลองดูลิงก์ข่าวนี้ได้เลยล่าสุดวันที่ 4 เมษายน ในรายการเคลียร์ชัดๆ ซึ่งมีบุ๋มปนัดดาเป็นพิธีกร ได้สัมภาษณ์ลุงพล คนดังแห่งกกอก ซึ่งในช่วงหนึ่ง ลุงพลได้ตอบคำถามที่ถูกถามว่า ทนายตั้มได้รับเงินจาก FC ลุงพล 500,000 บาทจริงหรือไม่ โดยลุงพลระบุว่า ผมไม่รู้ว่าได้รับเงินหรือไม่ อยากให้ผู้ใหญ่ใจดี FC เอาสลิปมาโชว์ยืนยัน แต่ในระหว่างที่ทนายตั้มมาดูแลคดีให้ผม ผมมีการดูแลค่าที่พักอาหารการกิน แต่ยังไม่มีการตกลงราคาเรื่องค่าวิชาชีพ ส่วนสาเหตุที่ทนายตั้มถอนตัว น่าจะมาจากพยานเยอะ อาจจะใช้ระยะเวลาในการว่าความนานหลายเดือน ไม่น่าใช่เรื่องเงิน ส่วนกรณีของทนายตั้มได้มีการพูดคุยกับกลุ่ม FC ที่จะต้องโอนค่าวิชาชีพ ค่าทนาย มีการพูดคุยกันจริง ตกลงกันจริง ค่าทนายความ 3 ล้านบาท แต่สุดท้ายตกลงกันที่ 2 ล้าน ซึ่งมีมูลความจริง เท่าที่ทราบก็มีแค่นี้ แต่จะมีการโอนเท่าไหร่นั้นก็ไม่ทราบเลย